Toyota Alphard สองจุดห้า Hybrid ปี สองพันสิบเก้า จด สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เครื่องยนต์เบนซินไฮบริดกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง แรงม้านะคะ ดีไซน์ล้ำสมัยให้ความหรูหราระดับ First Class ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ครบชุด ความหรูหราที่นั่งอยู่บนท้องถนน บอยออโต้กรุ๊ปจัดมาให้แล้วค่ะพี่ๆ วันนี้อยู่ที่ราคา สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเบาๆ สบายๆ สามหมื่นแปดพัน บาทตลอดอายุสัญญาค่ะ ไมล์แท้ หนึ่งแสนหกพัน โลเท่านั้น ต่างจากป้ายแดงเกือบ สอง ล้านเลยนะคะพี่ๆ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ Daytime Running Light มีมาให้ ไฟตัดหมอกมีมาให้ค่ะ ในส่วนของล้อก็ให้มาเป็นล้อเดิมจากโรงงานเลยค่ะพี่ๆ ประตูสไลด์เปิดปิดสองข้างเป็นระบบไฟฟ้านะคะ มาดูในส่วนของภายในห้องโดยสารนะคะ ยกระดับความหรูหราด้วยความพรีเมียม ประตูสไลด์ไฟฟ้าค่ะ เบาะก็ปรับไฟฟ้านะคะ ออปชั่นภายในจัดเต็มค่ะ ไม่ต้องห่วงในส่วนของรุ่นนี้นะคะ ระบบควบคุมอุณหภูมิแยกให้สามโซนค่ะ เย็นฉ่ำๆทั่วถึงทั้งคันเลยไม่ต้องรอเป็นผู้บริหารก็สามารถนั่งรถยนต์คันนี้ได้แล้วนะคะพี่ๆ ในราคาเพียง สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะเจ้าคันนี้เป็นรถศูนย์ไทยแท้นะคะ มีรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดให้ถึง สิบ ปีกันเลย ในส่วนของเต็นท์เราก็ยังมีรับประกันหลังการขายให้อีกนะคะ สองปี สองหมื่น โล สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการ ซ่อมศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ แถมไปให้อีกบัตรช่วยเหลือฉุกเฉิน สาม ปีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยค่ะ สนใจสามารถติดต่อมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ